เคยไหมคะ เปิดตู้เสื้อผ้าตัวเองออกมาเสื้อผ้าเต็มตู้ไปหมดเลย แต่ไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหนดี แต่ทุกทีที่มีคอลเลกชันออกใหม่นะคะ อยากจะ CF รัวๆเลยค่ะ นี่เรากำลังตกอยู่ในวงจรของ Fast Fashion หรือเปล่า วันนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนค่ะมาคุยกันในเรื่องของ Fast Fashion อุตสาหกรรมเสื้อผ้าที่ไปไวมาไว แต่ทิ้งผลกระทบไว้อย่างมหาศาลค่ะ กับเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy จะเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ คุยกับพัทภานุนันท์ใน TOMORROW ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะได้กลายเป็นประเด็นสำคัญระดับโลกเลย ยกตัวอย่างนะคะ การประชุมระดับโลกครั้งล่าสุด COP26 นะคะที่จัดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆประเทศได้มีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะเพื่อถกถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้น แล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางลดอุณหภูมิโลก หรือว่าลดการปล่อยมลพิษนั่นเองค่ะและทำให้หลายๆประเทศจะต้องนำเอาหลักการหรือว่านโยบายต่างๆเนี่ยไปปฏิบัติในประเทศของตัวเอง ก็จะเห็นได้นะคะว่าอุตสาหกรรมต่างๆในปัจจุบันมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างมากเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คงจะเป็นอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือว่าอุตสาหกรรมเสื้อผ้านั่นเองค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยิน Fast Fashion นะคะอุตสาหกรรมแฟชั่นมาไวไปไวมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเรากลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพเซตนี้นั่นเองค่ะภาพเซตนี้นะคะถูกแชร์บนโลกออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาค่ะเสื้อผ้าไม่ได้ใช้งานจำนวนมากใหญ่เท่ากองภูเขาหนักกว่า 59,000 ตันถูกนำไปทิ้งสะสมไว้กลางทะเลทรายอาตากามาในประเทศชิลีที่เป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าขยะจำพวกเสื้อผ้าไม่สามารถฝังกลบได้ทั้งหมดแล้วก็ยังมีสารเคมีในเส้นใยผ้ารวมไปถึงกระบวนการย่อยสลายเองตามธรรมชาติเนี่ยก็ใช้เวลานานนับร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะโลกต้องการพื้นที่ในการฝังกลบขยะเสื้อผ้ามากกว่า 10 ล้านตัน ซึ่งในจำนวนนี้ถูกนำไปรีไซเคิลไม่ถึง 10% เราจึงจะเห็นบ่อขยะเสื้อผ้ามหาศาลเช่นนี้นะคะโดยเฉพาะในแถบประเทศกำลังพัฒนา ซึ่ง Fast Fashion นี้นะคะก็นับว่าเป็นต้นเหตุค่ะที่ทำให้เกิดขยะเสื้อผ้ามหาศาลเช่นนี้นะคะด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำทำให้ผู้ผลิตนะคะต้องการจะผลิตเสื้อผ้าออกมาขายเป็นจำนวนมากแล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคเองนะคะที่ต้องการเสื้อผ้าใส่แล้วก็เปลี่ยนมาซื้อใหม่ด้วยราคาที่มันไม่ได้สูงจนเกินไปนั่นเองตามคอนเซปต์ของทุนนิยมเลยนะคะทีนี้มาดูฟากฝั่งของผู้ผลิตเสื้อผ้าค่ะอย่างแบรนด์ต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าความต้องการของเขาก็คือยอดขายต้องการกำไรที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเราจึงจะเห็นการออกคอลเลกชันใหม่ๆนะคะ พวกเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปในแต่ละซีซั่น หรือกระทั่งเปลี่ยนคอลเลกชันแบบรายเดือน รายสัปดาห์ ก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำ พร้อมกับป้ายเซลล์ตัวใหญ่ๆนะคะ ติดอยู่ตามห้างตามร้านขายเสื้อผ้า ก็ยิ่งกระตุ้นทำให้คนอยากเข้าไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการกระตุ้นผ่านการทำโฆษณาการตลาด แล้วก็การใช้พรีเซนเตอร์อย่างดาราศิลปิน แล้วก็ผู้นำทางแฟชั่นต่างๆนะคะ ยิ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความต้องการอยากซื้อมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอยากตามเทรนด์อยากใส่เสื้อผ้าสวยงามทันสมัย จนการซื้อเสื้อผ้าในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเรื่องของค่านิยม หรือว่าความพอใจมากกว่าจะมองที่อรรถประโยชน์จริงๆค่ะ การผลิตเสื้อผ้านะคะทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ อย่างเฉพาะธุรกิจเสื้อผ้าเองเนี่ยก็จะก่อให้เกิดคาร์บอนถึง 8-10% เลยทีเดียวของคาร์บอนที่ปล่อยออกมาทั่วโลก รวมไปถึงน้ำเสียนะคะ 20% เลยทีเดียวของน้ำเสียที่ปล่อยออกมาในอุตสาหกรรมต่างๆนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะในรายงานของ BBC ค่ะยังบอกอีกนะคะว่าอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเนี่ยมีการใช้พลังงานค่ะมากกว่าอุตสาหกรรมการบิน และก็การขนส่งทางเรือค่ะนอกจากปัญหามลพิษแล้วนะคะ อุตสาหกรรมเสื้อผ้ายังเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการขูดรีดแรงงานด้วยค่ะ หลายๆ คนน่าจะจำข่าวนี้ได้นะคะ ที่ในประเทศจีนเนี่ยมีการใช้แรงงานอุยกูร์ค่ะในการเก็บฝ้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งของการขูดรีดแรงงาน ซึ่งการใช้แรงงานในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในประเทศที่มีค่าแรงต่ำนั่นเอง อย่างเช่นการใช้แรงงานของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในธุรกิจสิ่งทอในการทำอุตสาหกรรมเสื้อผ้านั่นเองค่ะถ้าเราไปสำรวจดูโรงงานเสื้อผ้านะคะ ก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการตั้งถิ่นฐานนะคะ อยู่ในประเทศที่มีค่าแรงต่ำยกตัวอย่างเช่นประเทศจีน บังคลาเทศ เวียดนาม และอินเดีย ส่วนในประเทศไทยเองก็มีโรงงานผลิตเสื้อผ้าเช่นเดียวกันนะคะล่าสุดทาง Clean Clothes Campaign ก็เปิดเผยนะคะว่าโรงงานสิ่งทอจำนวนมากในไทยเนี่ยได้มีการย้ายฐานการผลิตไปยังจังหวัดใกล้ชายแดน เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์จากแรงงานข้ามชาติได้ง่าย ซึ่งมีค่าแรงถูกกว่า แต่ขณะเดียวกันก็มีปัญหาด้านสวัสดิภาพแรงงานตามมาด้วยเช่นกันค่ะ ตัวเลขของอุตสาหกรรมเสื้อผ้านะคะ เติบโตเฉลี่ยปีละ 5.5% เลยทีเดียวค่ะ ส่วนมูลค่านะคะก็อยู่ที่ 2.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ชี้ชัดให้เห็นนะคะว่าอุตสาหกรรมนี้เติบโตอย่างมาก โดยเฉพาะการบริโภคของกลุ่มคนชั้นกลางนะคะ ที่มีการบริโภคเสื้อผ้ามากขึ้นถึง 2 เท่าในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาค่ะ และในช่วงโควิดระบาดที่ผ่านมานะคะ ก็น่าสนใจตรงที่ว่าผู้คนนะคะ แม้จะไม่ได้ออกจากบ้านไปห้างไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าโดยตรงนะคะแต่ก็ยังสามารถช็อปได้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่าแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆที่สะดวกรวดเร็วค่ะทำให้อัตราการซื้อเสื้อผ้าออนไลน์สูงมากในช่วงโควิดและในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะโควิดก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าผู้ผลิตเสื้อผ้าก็เริ่มกลับมาดำเนินการตามปกติในยุค New Normal ค่ะ ดัชนียอดขายเสื้อผ้าเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปีนะคะ แล้วก็มีอัตราการเติบโตที่สูงกว่า GDP โลกเสียอีกค่ะ ในขณะที่จำนวนการใส่เสื้อผ้าการใช้ประโยชน์นั้น ค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามกันเลยนะคะ เห็นได้จากเทรนด์ที่ลดลงค่ะ ดังนั้นความต้องการซื้อเนี่ยจึงไม่ได้สอดคล้องไปกับความต้องการใช้งานจริง จากปัญหาที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิดค่ะ นักช็อปชาวไทยกว่า 40% นะคะ ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ใช้เพียงแค่ครั้งเดียว จากนั้นก็ทิ้งเลย เราลองย้อนนึกมาที่ตัวเราเองนะคะ ไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูเนี่ย เราอาจจะพบว่าโหเสื้อผ้าล้นตู้เลย แล้วเราใส่กี่ครั้งกัน ในขณะที่ความต้องการซื้อนั้นก็จะช้อปปิ้งใหม่ๆเข้ามาเพิ่มไว้ในตู้อยู่เรื่อยๆค่ะและถ้าจะถามหาทางออกของเรื่องนี้นะคะ จริงๆมันก็มีหลาย solution เหมือนกันค่ะ แต่ที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง ชวนทุกคนคิดกันต่อนะคะ นั่นก็คือทางแก้แบบเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือว่า Circular Economy นั่นเองค่ะ ในธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยเรามีเสื้อผ้าที่ใช้แล้วเป็นจำนวนมาก เราอาจจะนำมาใช้ซ้ำต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง หรือกระทั่งธุรกิจการให้เช่า หรือว่าการนำเอาวัตถุดิบที่ใช้แล้วนำมารีไซเคิลผลิตเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆก็ได้นะคะ วิธีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวค่ะ เศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy นะคะ นับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการบริโภคในยุคทุนนิยมสมัยใหม่ค่ะ ที่เราสามารถเอาสินค้าเดิมมาหมุนเวียนใช้ซ้ำแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ ซึ่งอย่างการใช้เสื้อผ้ามือสองเนี่ยก็จะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับการซื้อเสื้อผ้าใหม่ โดยการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยจะน้อยกว่าถึง 7 เท่า แล้วก็มีการใช้น้ำน้อยกว่าถึง 65 เท่าเลยค่ะ ชวนไปดูข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ จากบริษัท Trade Up ซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์มือสองขนาดใหญ่ในอเมริกาค่ะ ได้คาดการณ์นะคะว่าในปี 2030 หรือว่าราวๆ 10 ปีข้างหน้านี้ มูลค่าของตลาดเสื้อผ้ามือสองจะมีมูลค่าถึง 84,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่ามูลค่าของตลาด Fast Fashion นะคะ ที่น่าจะมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 40,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ หรือว่ามากกว่าราวๆ 2 เท่าเลยทีเดียว สาเหตุที่ทำให้ตลาดเสื้อผ้ามือสองน่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะมาจากเทรนด์ของผู้บริโภคที่มีแนวโน้มเปลี่ยนไป ทั้งจากปัญหา Fast Fashion รวมไปถึงการที่คนรุ่นใหม่ๆนะคะ เริ่มตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z แล้วก็กลุ่ม Gen Y สนใจแฟชั่นแบบหมุนเวียน แฟชั่นมือสองมากขึ้น มากกว่าแฟชั่นแบบยั่งยืนนะคะ หรือว่ากลุ่มเสื้อผ้าที่ผลิตโดยใช้เส้นใยแล้วก็นวัตกรรมธรรมชาติด้วยซ้ำนะ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างสูงกว่า แล้วก็มีสไตล์ที่ไม่ได้หลากหลายเท่ากับเสื้อผ้ามือสองนั่นเองค่ะ แนวโน้มของผู้บริโภคนะคะ ยังมีการเปิดใจต่อการซื้อเสื้อผ้ามือสองเพิ่มขึ้นทุกๆปีด้วย คาดว่าในอีก 5 ปีต่อจากนี้นะคะ ทางเลือกในการจัดการกับเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วจะเป็นการขายต่อ และทำให้ตลาดเสื้อผ้ามือสองโตขึ้นได้ถึง 11 เท่าจากมูลค่าตลาดในปัจจุบันค่ะ Trade Up ยังบอกอีกนะคะว่าในปี 2021 นี้ผู้ขายเสื้อผ้ามือสองหน้าใหม่เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง 118 ล้านรายค่ะ ในขณะที่ปี 2020 นะคะมีเพียง 36 ล้านราย ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และถ้าเราไปดูนะคะ รูปแบบของธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยก็จะพบว่ามีหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายแบบมือสองนะคะ การให้เช่ารวมไปถึงการซื้อขายแบบสมัครสมาชิกก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่ง 3 แบบที่พูดมานี้นะคะ ก็พบว่ามีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็สูงกว่าการซื้อขายเสื้อผ้าแบบอื่นๆค่ะ ส่วนการซื้อขายเสื้อผ้าแบบ Fast Fashion นะคะ ก็พบสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแนวโน้มของเขาเนี่ยทำนายเอาไว้นะว่าใน 10 ปีข้างหน้านี้นะคะ การเติบโตจะไม่ได้เป็นแบบก้าวกระโดด แต่จะค่อยๆเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองค่ะ กระแสรักโลกนะคะ ก็ยังเป็นเป้าหมายสำคัญของธุรกิจเสื้อผ้าเองด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีหลาย ๆ แบรนด์เสื้อผ้า มีความพยายามที่จะทำแคมเปญต่าง ๆ ออกมา ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Marks and Spencer นะคะ ร่วมกับองค์กร Oxfam ค่ะ ก็ทำแคมเปญ Buy One Give One ให้ลูกค้านะคะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ใส่กลับบ้านได้เลย แล้วก็เปลี่ยนชุดเดิมเนี่ยบริจาคให้ไปทำกิจกรรมการกุศลต่อหรือจะเป็นแบรนด์ H&M นะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าผลิตเสื้อผ้า Fast Fashion อยู่แล้ว ก็เริ่มทำตลาดเสื้อผ้ามือสองเช่นเดียวกันค่ะ กับแคมเปญ H&M Rewear นะคะ ขายเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆ มือสองบนแพลตฟอร์มออนไลน์ รวมถึง Nike เองนะคะ ก็มีการนำวัสดุรีไซเคิลค่ะ มาใช้ในการผลิตสินค้าอย่างเสื้อผ้าและก็รองเท้าด้วย เทรนด์แฟชั่นแห่งอนาคตต่อจากนี้นะคะ Fast Fashion เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป แต่ความยั่งยืนนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่คนยุคใหม่น่าจะคำนึงถึงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคแบบใช้ซ้ำหรือว่านวัตกรรมการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จุดกึ่งกลางนี้น่าจะตอบโจทย์ท่ามกลางสังคมบริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะส่วนในมุมมองของผู้บริโภคอย่างเราเราเองนะคะ ก็ต้องย้อนกลับมาค่ะว่าจุดไหนคือจุดที่พอดีสำหรับตัวเองในการซื้อเสื้อผ้าในการตามเทรนด์แฟชั่น ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ